สวัสดีค่ะ วันนี้เกลจะพามาชมวิธีการแก้ปัญหาของระบบน้ำภายในบ้านนะคะ น้ำจากชายคาค่ะ เป็นเทคนิคการต่อน้ำจากชายคาเก็บลงธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบเปิดนะคะ ของบ้านพันเอกสุวรรณจินดาค่ะ ก็คือตรงท่อตรงนี้นะคะ ก็รับน้ำจากชายคาค่ะ เข้าสู่ วงบ่อตรงที่ฉาบปูนนี่คือจะเป็นวงบ่อทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะต่อท่อ ขึ้นไป วงบ่อนี่ใช้เป็น2ปลอกนะคะ แล้วก็ต่อท่อ PVC ขึ้นด้านบน เชื่อมต่อกับ จุดรับน้ำตรงชายคานะคะ รางน้ำด้านบนค่ะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ เกมมองเห็นว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะสำหรับการแก้ปัญหาน้ำชายคาบ้าน เนี่ยค่ะ ก็จะมีการ ต่อรางน้ำยาวไปสุดเลยนะคะ สุดบ้านเราเลย สุดชายคาบ้าน ตรงนี้เป็นไอเดียของ คุณพ่อ พันเอกสุวรรณจินดานะคะ ที่ท่านได้ออกแบบ นี่ก็จะมีการต่อท่อ PVC จากด้านบนลงด้านล่าง ตรงนี้ก็จะใส่เป็นปลอกวงบ่ออีกเช่นกัน แต่ใส่น่าจะเป็นปลอกเดียวนะคะ ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นมาก็คือต่อเป็นท่อใยหินนะคะ จากโซนด้านหน้าบ้านยิงยาวไปเลยค่ะ ฝังลงดินนะคะ แล้วเราก็นำดินกบ ฝัง ตรงพื้นดินตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นท่อใยหินทั้งหมดเลยนะคะ ฝังลงดินไปยาวทะลุมาถึงนี่ ตรงช่วงนี้จุดนี้ก็คือจะเป็น จุด ที่เชื่อมต่อกับบ่อแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้วางท่อไปถึงนู่น ก็เอากะ ระยะเอาค่ะ พอประมาณเสร็จแล้วก็ขุดเป็นร่องน้ำยาว ปล่อยน้ำลงสู่บ่อ เป็นระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะคะ ตรงนี้ แต่ก็เป็นการเก็บน้ำจากชายคาของบ้านเรา เก็บไว้ในที่ดินของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นการเติมน้ำลงบ่อ อีกวิธีหนึ่ง เป็นการแก้ปัญหาน้ำชายคาแบบไม่ให้ไหลลาดไปที่บ้านคนอื่นนะคะ ก็เก็บเข้าสู่ พื้นดินของบ้านเรา โดยการนำลงบ่อ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีอีกวิธีหนึ่ง เป็นไอเดียของพันเอกสุวรรณจินดานะคะ ที่ท่านอนุญาตให้ไปถ่ายทำ ก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาเปิดปิดนะคะ แล้วก็จะมีฉาบปูน นะคะ ด้านในก็จะเป็นปอกบ่อสองปอกนะคะ วงบ่อกลม เนี่ยลักษณะการปิดฝา ก็อยู่ที่จะไปออกแบบดัดแปลงกันนะคะ เป็นไอเดียน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ